ทำซอยจุดีไหม ทำลาบทำก้อย ทำซ่าก็เนื้อสันครับนี่ มีลูกกิ้งด้วยนะเหมาไทย มาเดินไปน้อง หัวใจต้มเพี้ยครับ มันเป็นยังไงหัวใจต้มเพี้ย ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ อี พี นี้ใครเพิ่งกลับบ้านนะที่มาต่างจังหวัดแล้วกำลังกลับบ้านไป กำลังคิดถึงบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนานะวันนี้ลุงเด่นจะมานั่งกินข้าวอยู่ริมท้องนาครับแล้วก็ข้าววันนี้ก็เขียวขจีสวยมากเราจะมาจัดเมนูเด็ดๆกันที่นี่ครับดูด้านหลังผมก่อน วิวสวยขนาดไหน แล้วแล้วเราจะนั่งกินข้าวกันริมน้ำที่นี่ครับวันนี้บรรยากาศสุดติ่งครับไปเดี๋ยวขนของจัดเมนูกินกันครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินข้าวแบบ โคตรอลังแหละเราวัตถุดิบผมวันนี้นะบอกไว้ก่อนว่าวัตถุดิบวันนี้สุดติ่งครับ สามมาคนเดียวนะ <laughs> วันนี้บอกไว้ก่อนว่า ผมมาคนเดียว อยากมากินบรรยากาศแบบอยู่หน้านาเลยครับ นี่ วันนี้มีงานขาวดำด้วยน้องฝ้ายกับ ไปช่วยงานที่ข้างบ้านนะตอนเย็นเดี๋ยวผมก็จะไปอยู่ ก็พาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่เดี๋ยวผมให้ดูวัตถุดิบผมวันนี้นะ ขม หวาน เจี๊ยบต้องรอติดตามเดี๋ยวไปขนของอีกรอบหนึ่งก่อน บอกไว้ก่อนครับวันนี้บรรยากาศฟินจริงแล้วกับข้าวกับปลาในวันนี้ก็อลังมากวันนี้อลังมาก มีเดี๋ยวจะมีต้มยำหม้อไฟ ต้มขี้เพี้ยขมๆนะ แวะขอผักกาดหน้ายุนมาหัวหนึ่งเมื่อกี้ ที่สวน แล้วก็มีผักนานาชนิดครับนี่ต้นหอมผักชี มีกระติบข้าวเหนียวมากล่องหนึ่ง มีพริกกะเหรี่ยงมาหนึ่งกำมือ นะกินลาบกินก้อยสักหน่อยวันนี้ นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะ ทั้งลาบทั้งก้อยกินกับข้าวเหนียวเนาะ อยากให้เห็นเมนูแล้วก็ข้างหลังผม มีอีกตะกร้าหนึ่งนะ นี่ นักเดินทางครับ นี่พริกป่นมาข้าวคั่วมาใหม่ๆ ดีวัวมา วันนี้จะเต็มแน่นอนวันนี้เดี๋ยว ก่อนอื่นเลย กินน้ำชาจากจีนหน่อยไหม น้ำชาเหมาไถ ให้มัน จวดกินข้าวแบบอร่อยอร่อย นะ ก็ หลังจากปีใหม่เนาะเพื่อนๆบางคนก็กลับบ้านแล้วบางคนก็ยังทำงานต่ออยู่นะวันนี้ ใครไม่ได้ไปไหนใครพอจะมีเวลาก็รับชมได้ครับครัวลุงเด่นเราจะจัดกันที่นี่วันนี้ บอกไว้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวผมจะ ทำต้ม ทำต้มขมครับต้มขี้เพี้ยใส่ดีนะ ต้มเพี้ย นี่ อู้พอดีเอาดีวัวไปส่งนะร้านแม่มันปาริส เขาก็เปิดทุกวันนะครับใครช่วงนี้ใครนี่ไปอุดหนุนได้มีโอ้ยนี่แกงผักกาดเนาะ แกงผักกาดปั่นเนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ยผักกาดหัว เนาะ หายากครับข้างหลังผมนี่โดเรมอนมีทุกอย่างนะ นี่ก็ดีวัวครัวลุงเด่นจะกินกับ เหมาไถก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ข้างล่างนี่มีอีก ขวดเล็กขวดใหญ่ กลัวไม่ขมพอเดี๋ยวเราจะใส่ต้มแบบขมๆ โอ้โหนี่เอาเลย มีผักกาดมี ยอดบะตูม มีตูมมาเล ผักเยอะๆใส่เข้าไปผักวางตรงนี้นี่ ผักกาดนี่ล้างมาแล้วจากสวนเมื่อกี้ นี่ผักกาดปั่นแวะของของนายุนมา แกปลูกลงสวนใกล้ๆสวนยายผันในทันนี่แหละเอาขอมาสองหัว เพื่อที่จะมากินกับ นี่แหละ มีตะไคร้มา ข่ามา แอลกอฮอล์แห้งเอาไปจุดถ่านที่อยู่ในนี้อีกทีหนึ่ง ซุปเนื้อก้อนตัวนี้เด็ด เอาไว้สำหรับใส่เนื้อก้อน ใบมะกรูดเก็บจากสวนมาแล้วนี่ผักแปม โอ้โหพี่น้อง ช่วงนี้ ก็หน้าหนาวเนาะอาจจะค่ำไวหน่อยเดี๋ยวมาดูผลงาน ต้นปีครับวันนี้ประเดิมตั้งแต่ต้นปีนะ โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง ทำแหนมดีไหมทำซอยจุดีไหม ทำลาบทำก้อย ทำซ่าก็เนื้อสันครับนี่โอ้โหแบบ หวานมากแล้วก็เนื้อเนื้อไม่เหนียวนะเนื้อสันสันนอกครับ ก็คือฉลองต้นปีเนาะพี่น้องมาเก็บบรรยากาศ เนี่ยเอาอย่างนี้เลยนะ นี่วางไปเดี๋ยวนี่มี ถ่ายช่อง Family เมื่อเช้านะนี่คือ ไส้วัวสด เดี๋ยวผมจะ ต้มใส่หม้อไฟเนี่ยใส่ใบมะ นี่ ไส้วัว พี่น้อง ใครไปดูช่อง Family เมื่อวานตอนเย็นนะโอ้โหอร่อยโคตรอร่อยเลยนี่เดี๋ยวผมจะเอาต้มใส่นี่แหละเดี๋ยวก่อน นะต้มแล้วก็ซดแบบขมๆจะได้มีแรงใส่กระมังไว้ก่อน มี โอ้ย พี่น้อง ตับใสใสไหม ตับเนียนมาก คันแทนาหรือไม่ใช่คันแทนานี่คือ ผ้าขี้ริ้วครับ สามพันหลืบเอาจุ่มกับเพี้ย สุดติง วันนี้อยาก อยากกินหมูกระทะมาหลายวันแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากกิน ถ้ากินหมูกระทะผมจะชอบกินแต่ไม่ชอบกินหมูนะจะชอบกินหัวใจหมู เส้งจี้แล้วก็ตับนี่ได้ตับวัวมา ชิ้นหนึ่ง นี่ ได้น้ำเพี้ยแถมมาอีก ขมๆเลย ปลาโทษพี่น้อง อ่ะวันนี้ บรรยากาศบ้านทุ่งของแท้นะจัดกัน ทั้งลาบทั้งก้อยทั้งซอยจุทำน้ำจิ้มขมๆ เดี๋ยวจุดเตาตรงนี้เลย นะก่อนอื่นเลย ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการครับ เปิด น้ำชา เหมาไถ มีลูกกิ้งด้วยนะเหมาไถ เพื่อให้ เปิดงานครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ก็บรรยากาศบ้านๆสวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีไวเหมือนกันนะบรรยากาศก็เปลี่ยน <laughs> ก็เปลี่ยนไปคนก็เริ่มแก่ไปตามอายุไขครับนะคนบางคนก็ ปีที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จในอาชีพแต่ละอาชีพแต่ละการงานแต่ละหน้าที่ก็ ยินดีกับทุกคนทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นเลยมาก็สวัสดี เอฟ ซี ครับ ต้องอมก่อนมันหอมมาก อืมพุทราจีนเหรอ ใครเป็นคนทำไม่รู้โคตรเก่งเลย อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะจุดแอลกอฮอล์ เราจะจุดเตาถ่านนี่แหละ นะครับเพื่อที่เราจะต้มเพี้ย ผมเอาแอลกอฮอล์แห้งมาสองก้อนเลยพอดีนี่ ช่วยในการจุด เราจะกินแบบ วี วี ไอ พี ครับวันนี้ ขมๆแล้วก็ เผ็ดๆนะ ที่เหลือทำแหนมได้ทำอะไรได้ เอาตายแล้วตัวนี้มันเสียแล้วเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะ ต้มเพี้ย ต้มเพี้ยให้แอลกอฮอล์แห้งทำงานเนี่ยครับ เมนูนี้บอกไปเลยว่าโอ้โห ดู ติดละ แอลกอฮอล์แห้งติดละเดี๋ยวมันก็จะเผาถ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเสียงดังเกิน ก็จัดทำน้ำจิ้มแจ่ว เอานี่ เดี๋ยวลุงเด่นจะโชว์นี่ก่อน ไส้ อันนี้นี่โอ้โห มันตามไส้แบบม้วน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 มา ดีมากดีมากไม่ได้กินทุกอันนี้ไม่ได้กินทุกวันนะครับ นานๆจะกินทีตอนนี้นี่ไส้เพี้ยผมล้างมาแล้วผมทำอย่างนี้ละ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวจะซดกันเดี๋ยวเห็นไหมกล้อง เดี๋ยวเราจะซดกัน ซดไส้เพี้ยครับ ปาด เพี้ยใส่เข้าไป นี่นะเติม ดูก่อน แบบว่า นี่เลย มี มีแบบของแท้ครับ ใส่เข้าไป เพี้ยหัวดีขมอำลำ หุย ติดดีใส่ซุปเนื้อก้อน อย่าเอาซุปหมูใส่นะถ้าใส่ซุปหมูจบ มันจะคนละกลิ่นครับ ซุปเนื้อ ใส่ไปก้อนหนึ่ง คลิปนี้ยาวๆกันไปนะครับ เพื่อนๆช่วงนี้โรงเรียนก็ใกล้จะได้เดินทางกันแหละรอ หมอนัดแม่เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันเดี๋ยวใส่หาขยะใส่ดีๆข่าตะไคร้แหม ต้องใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดครับ อันนี้คือต้มขม ของอุ้ยมีขมมาก ต้มขมของแท้นะ มีดเพิ่งรับมาใหม่ๆ ใส่ ตะไคร้เข้าไป แล้วก็ให้ถ่านมันทำงานครับ กินกินซอยจุแบบ วี ไอ พี ครับ อุ้ย อุ้ย ฟังเสียงพี่น้องต้มเพี้ยเฮา นี่แหละครับน้ำจิ้มซอยจุของแท้นะตัก เพี้ยมาเลย สองช้อน สาม สี่ พริกป่น ข้าวคั่วลงไป อันนี้กิน เล่นๆกินกับข้าวเฉยๆนี่ก็สุดติ่งนะครับ น้ำกำลังเดือดๆเนี่ย ใส่เข้าไป ใส่ข้าวคั่วให้มันพอดีมันจะได้แบบมีความหนืดหนืดแล้วมันก็จะติดกับเนื้อได้แบบอย่างดี กินหัวใจซะบ้อวันนี้นะ นี่ตามด้วย ฝาเหลือง หน่อยหนึ่ง น้ำปลา หน่อยหนึ่งโอ้โต๊ะโดเรมอน ครับ น้ำจิ้มแจ่ว ซอยจุจิ้มแจ่วเพี้ยครับขอให้ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆ อืม ขมหวาน ผักนี่ล้างมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นหอม ใส่ต้นหอมบางๆไปหน่อย พอรู้ว่าแต่เตรียมน้ำมาถังหนึ่งแต่ว่าผักทุกอย่างก็ต้องล้างมาจากบ้าน นี่ใส่เข้าไป ผักชีสักสองยอดนะเดี๋ยวที่ที่เหลือเอากินกลับครับ บรรยากาศ กินข้าวไปฟังเสียงเขียดไป น้ำลายผมแตกมากเลย เอาละเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วทำงานแล้วครับมันเริ่มมีความหนืดแล้ว ชิมอีกทีหนึ่ง ยังยังยัง น้ำปลาผอง อืมขมหวานนี่ขนาดเลย ขมแบบใช่เลยอ่ะ นี่ มันได้กับบรรยากาศด้วยไง อืม อันนี้เปิดร้านอาหารได้เลยถ้าสูตรนี้ครับ นี่เราใส่ไส้สดลงไปด้วยนะแต่ว่าไส้มันสุกแล้วเราขออนุญาต ซดเป็นเสียงบรรยากาศก่อน พาโจ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กลิ่นของเนื้อวัวกลิ่นของกินกินเพี้ย กินเพี้ยแบบดีมากแล้วก็เราใส่ เขาเรียกว่าอะไร ซุปเนื้อก้อนเข้าไปครับมันเหมือนกับซุปกระดูกมามันมันเพิ่มเพิ่มความนี่เลย ป้าโจ สุดยอด ผ้าขี้ริ้วสามพันหลืบ นี่เดี๋ยวเอาจุ่มจุ่มกับขี้เพี้ยหัวใจนี่ก็จุ่มตับนี่ เนียนเนียน ขออนุญาตคำหนึ่งครับ โอ้ป่ายตับตับยอน โอ้ ขออนุญาตพี่น้อง จะได้กินข้าววันนี้ น่าจะหวานดีเนาะ นี่น้ำจิ้มข้นๆหน่อย หวาน พริกกะเหรี่ยง ผักกาดหัว กรอบมาก อันนี้จะมีความขมหวานครับ อืม จิ้มน้ำเจียวนะ อืม ไม่ต้องใช้ถุงมือแล้ว เปิดตำ โอ้ อันนี้ทำขายได้นะเนี่ย อืม ไส้เพี้ยก็ออกมาโชว์แล้วครับไส้ไส้หวาน เริ่มโชว์แล้วครับแต่ยังจะเหนียวอยู่แต่ว่า ความร้อนกินกลิ่นใบมะกรูด โอ้มีแห้งมากเลยขมหวาน ไม่ต้องใส่ดีครับพอดีเลย นะพี่น้องเด้อ สวัสดีปีใหม่หกเก้าครับ อืม อ่ะ แบบบ้านๆแล้วทีนี้เอาเด้ออยากชิมอะไร เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ย จุ่มอืม คัก เจ็ดสิบบ่หกสิบบ่คือคักแท้ นี่ผ้าขี้ริ้วนี่ฉีกๆเลยเดี๋ยวปาดกินเนื้อก่อนดีกว่าเนาะซอยซอยซอยจุก็ต้องกินแบบซอยจุอะครับ นะเนื้อแบบ งามงามครับเนื้อวันนี้เนื้อสัน ปาดเป็นลูกเต๋าครับโอ้มีคมมาก นี่ ปาดใหญ่ๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะซ่าอยู่นะ ตั้งใจมากินมากินมากินซ่าครับ จะซ่าแบบเหนือก็ได้พริกพริกลาบลุงเด่นก็เอามาหรือว่าจะซ่าแบบ อีสานก็ได้ ซอยจุ ผักกาดอันนี้กินกับซอยจุเข้าท่าดีนะ มันกรอบแล้วมันอำลำอำลำแล้วมันเอาตักน้ำจิ้มได้ด้วยด้วย อืม ก็ความ อืม แห่งต้นต้นปีครับ นี่เติมข้าวคั่วเข้าไปน่าจะหนืดขึ้นไหมเพิ่มอีกนิดนึงหน่อยนึง มันต้องหนืดๆครับจะติดเนื้อโอ้หนืดหนืดจริงนะครับนี่นี่หนืดแล้ว นี่แหละ กินกับอากาศนี่ดู ครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันแล้วนะกินกับอันเนี้ย อืม มันมีต้นที่มันมีดอกด้วย ผักแป้มขมหน่อยๆ อืม ปลาก่อน ปลาด้วย มีแห้งมาก มันแล้วแต่ความชอบของแต่คนเนาะอย่างผมกินผมว่า โคตรฟินอ่ะ เนื้อนุ่มมากเลยเนี่ย พี่หัวดีมันเลยรสชาติอย่างเงี้ย น้ำจะหมดหม้อเลยครับ มาเดี๋ยวมาซ่าสักหน่อยเนาะ เอาแบบสไตล์ของพี่อีทสแต็กแดกตับนะ พี่อีทปงหลางสะออน จะว่าลาบก็ไม่ใช่จะก้อยก็ไม่ใช่แต่ว่า หั่นเล็กๆอ่ะ กินไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆไม่ไปไหนผมเอาลำโพง เจ บี แอล มาด้วยนะตัวเล็ก ก็เปิดฟังกันไปได้ พักเบรกก็เปิดฟัง โทษตับนี่อย่างเนียนครับ เชื่อไหมครับเนื้อพวกนี้นะถ้าเราไปสับๆเนี่ยมันทำให้ความสดของเนื้อ ผมว่ามันความหวานเนื้อมันหายไปเหมือนกันนะนี่เราจะซอย เดี๋ยวเราจะ ก้อยบอก เอาแบบสูตรพี่อีทสแต็กแดกตับครับพี่อีททำกับข้าวอร่อยนะ ใส่ พริกนี่เป็นนิดนึงดูตับ ตับเนียนดีมากนะ ใส่ตับหลายๆเนาะ ก้อยขมๆกับกินกับข้าวครับแล้วก็ ดูพระอาทิตย์ตกดิน เป็นแบบบ้านๆนะใคร ชอบสุกก็คั่วสะดุ้งครับ ใครชอบ กินแอร์ก็กินเลย แล้วก็ดู นี่ ว้าว นี่เป็นสามพันหรืออันนี้เอาจุ่มเอาจุ่มเพี้ยจะอร่อยครับ เอาจุ่ม ดึงมาเป็นดึงมาเป็นแผ่นๆแล้วก็เอาไปจุ่มกับ ไอ้ น้ำร้อนๆอ่ะได้เลย อยากกินนี่เด้หัวใจเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาไปหั่นบางๆแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปจุ่มกับ น้ำเพียครับก้อยประมาณนี้เพราะผมอยู่คนเดียว ก้อยขมๆใส่ดีใส่อันนี้เข้าไป ใส่พริกใส่ ผักเข้าไป ใส่เลือดเข้าไปหน่อยหนึ่ง ซกเล็กไปเลยเนาะ น้ำต้มเพี้ยให้มันเย็นหน่อยนะน้ำต้มเพี้ยผมไม่แหละผมก็จะใส่ไม่เยอะเดี๋ยวผมจะใส่ดีเอา เดี๋ยวเนื้อผมจะสุก พริกป่น ขอให้วัตถุดิบเรามันใหม่ครับเนื้อใหม่แล้วก็ ข้าวคั่วพริกป่นใหม่ ป้าโถ อันนี้อันนี้บอกไปก่อนมาเลยสูตรเมืองเนี่ยสูตร สูตรพี่อีททางนี้แล้วก็นี่ ใส่ดีวัวเข้าไป ซอยต้นหอมผักชี ข้าวคั่ว ใส่เกลือ ผงนัว คนได้เลยครับเดี๋ยวค่อยใส่ผัก ขอให้มันขมๆนะอู้ใส่เลือดหลายๆ กินพอเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าใครชอบมาเอาหมกได้นะหรือคั่วสะดุ้งครับจะอร่อยมากหมูหอม หอมมาก นี่แล้วก็ พอเอาจอเอาจอเนี่ยซดเข้าไปนะ ใครไม่กินนี่ก็เอาไปคั่วครับใส่ใบมะกรูด ไปด้วยหน่อยหนึ่ง นี่ ช่วงนี้ก็หลังปีใหม่แต่ละคนก็ เอ่อ บางคนก็เหนื่อยล้ากับการ ทำงานทั้งปีเนาะก็ปีใหม่ก็สู้กันใหม่ครับพี่น้องป้าโถนี่ ขมนี่ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะ เราเน้นความขมครับผมขออนุญาตชิมแบบด้านหลังก่อนเนอะ อืม เนื้อนุ่มจริง เนื้อนุ่มอีหลี ขมอำลำขมหวานนะครับ ข้าวอุ่นๆอ่ะได้เลยขมหวาน กินตับดูก่อน แล้วกันแทนาไม่ใช่ สามเนี่ยเนี่ยเนี่ยผ้าคีริ้วเนี่ย มันกรุบมากเลยครับ เนี่ยให้มันโดนพริกกะเหรี่ยงเข้าไปหน่อยนะนี่มีพริกกะเหรี่ยงซ่อนอยู่ โทษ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  ร้อนเต็มที่แล้วครับนี่ดู สดนี่โล่ง โล่งที่สุดละ ข้าวเหนียวก็พร้อม อยากให้ เอฟ ซี มาชิมดูคนที่ชอบกินเนื้ออยากให้มาชิมดูสูตรลุงเด่นตัวเนี้ย แล้วนี่ก็คือ ก้อยก้อยผมก้อยบะหลายดิ ประมาณนี้นะก็อยู่คนเดียว แต่ว่ากินเรื่อยๆเดี๋ยวจะเปิดลำโพงนั่งชิมนั่งฟังบรรยากาศ เปิดเสียงเพลง แข่งกับเขียด แข่งกับเสียงกบเสียงเขียดครับ ได้ยินไหม กับข้าวอร่อยมากวันนี้คุณตาม อืมนี่ น้ำจิ้มซอยจุหนืดละ ที่มันถ้าทำแบบนี้มัน เนื้อมันไม่แบบโดนสับแบบทำลายความสดของเนื้อออกไปอ่ะ ซอยบางๆไปนี่มันก็จะมี เวลากัดไปมันก็จะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเนาะ เออมันก็ดีนะ อืม หวานอยู่ ถึงแม้ว่าจะ ซอยชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่เอาไปลาบเอาไปก้อย มันก็ดิบเหมือนกันแต่ว่าทำยังไงให้เนื้อมันแบบมันเด้งมันสด อันนี้เด็ดจริง เดี๋ยวผมจะซอยหัวใจ ลวกสักอัน ลวกเป็นแผ่นแบบ ปีใหม่นี้เป็นอะไรไม่รู้อยากกิน อยากกินหัวใจหมูหัวใจวัวอะไรเงี้ย นี่ หั่นเป็นแผ่นๆนี้ครับตะเกียบผมเอามาด้วยอยู่นะ แต่กินสุกนะครับเดี๋ยวจะเอาต้มกับน้ำเพียเนี่ย กินสุกแต่ว่า สุกแบบไม่ต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์อะสุกแบบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหบรรยากาศโคตรฟินเลยครับไปพี่น้อง มาเลยครับใคร ได้บรรยากาศจริง เมื่อเช้าดูข่าว ผมถ่ายคลิปวันที่ สามมั้งเนาะลงวันที่สี่ ผ่านมากี่วันอะเจ็ดวันอันตราย เสียชีวิตชีวิตไปแบบร้อยกว่าแล้วอะก็ต้องระมัดระวังกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ถ้ากลับมาอยู่บ้านก็ อยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ยาวๆไปเลยไม่ต้องออกไปไหนถ้าไปไหนก็ต้องให้คนอื่นขับหรือว่านั่งแก๊ปนั่งอะไรเอา มาเด้อพี่น้องหัวใจต้มเพี้ย มาเด้อพี่น้อง หัวใจต้มเพี้ยครับ <laughs> มันเป็นยังไงหัวใจต้มเพี้ยขออนุญาต อืม หัวใจวัว อืม อืม เนาะ นุ่มมากอ่ะ แสดงว่าเป็นหัวใจดีมาก กรุบกรุบ เอาสุกๆนะ หวาน สดน้ำขี้เพี้ยเข้าไปอีก โอ้ มีแหงแท้ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับเป็นกับข้าวที่บอกไว้เลยว่า แซ่บไล่ อร่อยจริงแล้วนี่ หัวใจวัวครับน้ำจิ้มน้ำซุปนี่ผมบอกไปเลยว่าเด็ดมากนะ แล้วดูไส้เพี้ย เนี่ยใครที่เป็นสายเนื้อเนี่ยไส้แต่มันก็อาจจะยังจะเหนียวนะไส้นะ ตุ๋นไปในนี้ครับตุ๋นเตาถ่าน ไม่อยากจะเติมน้ำไปเพราะว่าตรงนี้อร่อยมากแล้วก็นี่คือ หัวใจไม่ได้เสริมใจเหล็ก จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วโรงเรียนหน่อยหนึ่ง โอ้โหแล้วก็กินข้าวไป ดูวิวไปครับ ฟังเสียงเขียด เสียงกบ กับข้าวถือว่าฟินมากครับ เปิดลำโพงรอไว้ตรงนั้นแล้วนะ นั่งกินข้าวไปก็ ดูพระอาทิตย์ตกดินไป บรรยากาศอากาศก็กำลังเย็นๆครับสบายๆเดี๋ยวจะแบ่งคั่วซะหน่อย คั่วก็น่าจะดีเนาะนี่เนาะผมอำลำหอมข้าวคั่วพริกป่น จะเหลือคั่วหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย ฟังเสียงแล้วกันครับ กินกับลาบเข้าท่าดีนะ น้ำแกงนี่แบบ แห้งๆไปแล้วสดแบบ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ก็เดือดปิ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 ดอยู่ ทานหมดไปหม้อนึงแล้วฟังเสียงการซดเอานะครับแล้วก็ดูพระอาทิตย์นะ นู่น อ้าว ใครสายเนื้อเรามานั่งกินอย่างเงี้ยดู แล้วข้างนี้ก็ ดูน้ำไป กินข้าวไป สุดติ่งครับ
จบปริญญา จากมหาลัยฟังเสียงนกกา ผักนอกกับแถวป่าบ่อาจเอื้อมหาน้องมาคู่คี
ถ้าหากไม่รังเกียจฉัน ในวันที่เธอ
บรรยากาศตอนเย็นนี้ก็ถือว่าฟินสุดๆครับลุงเด่นก็นั่งกินข้าวกินปลากันไปยาวๆนะครับกินเสร็จเดี๋ยวก็ค่อยทยอยเก็บเก็บเก็บนะครับวันนี้ก็ กลับมาอยู่สวนอยู่นาก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับกินข้าวนากินข้าวป่านี่มันช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับเดี๋ยวอีกไม่สักกี่ อาทิตย์หนึ่งนะอาจจะมีอาทิตย์กว่านะครับก็อาจจะมีการเดินทางของลุงเด่นยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับชอบก็เป็นกำลังใจให้นะครับนี่ก็บรรยากาศกลับมาอยู่ไร่อยู่นาครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม